พระคาถาป้องกันคุณไสย หลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท พระคาถาป้องกันคุณไสย ป้องกันตัว การกระทำย่ำยีต่างๆ ใช้ภาวนากันตัวเอง หรือเสกข้าวกิน เสกน้ำกินป้องกัน หรือภาวนาก่อนนอน เวลาต้องไปพักตามสถานที่ต่างๆ ป้องกันการรบกวนของวิญญาณร้าย หรือเสนียดจัญไร ป้องกันภูตผีปีศาจ และการกระทำทุกชนิด ที่ใช้อำนาจ อวิชชา และวิญญาณร้าย มาทำร้ายเรา บ่มิได้เลย คาถานี้ป้องกันทั้งคุณผี คุณคน และไสยศาสตร์ วิธีสวดบูชา ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ kantaṃ, dhammaṃ kanpai, saṅghaṃ kañyū. ปิตตะละ ปิตตะลัง กันสัง กันเว กันอุด กันปิด กันนะ กันใน กันคุณ กันไสย กันเสน่ห์เล่ห์ลม กันผีทั้งกลม กันลมพระพาย กันคนชิบหาย คนตายไม่ดี กูจะกันฝูงผี มายีมายา กันคุณกันยา อักขระอักษร 32 ตัว อะระหัง สวัสดีมีชัย สิทธิสวาหะ